สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กันที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว 2 นะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เหมือนเดิมเลย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีรถสวยๆ ราคาดีๆ มาฝากพี่ๆ น้องๆ กันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูตัวรถนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้นะคะพลอยใสมีโปรโมชั่นมาให้สำหรับพี่ๆ น้องๆ ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นออกรถวันนี้ ขับฟรี 90 วัน ออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้านะคะ แล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ทั่วประเทศมีบริการวิ่งเซ็นนะคะ มีรถสไลด์รับส่งให้นะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่สะดวกเข้ามาจัดไฟแนนซ์ในบริษัทของพลอยใสนะคะ ไม่สะดวกมาที่เพชรยนต์ก็มีบริการวิ่งเซ็นให้นะคะ ของแถมมีไหม มีแน่นอนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะพลอยใสจะแถมบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ฟรี 1 ปีเต็มเลยนะคะ ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ฟรีพรบฟรีภาษีให้นะคะ ออกรถกับพลอยใสนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าลูกค้าอาจจะกลัวว่ารถจะมีปัญหาไหมมีปัญหาภายหลังไหมไม่มีแน่นอนพลอยใสการันตีให้เลย เพราะว่ารถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรดทุกคัน รถที่ไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มาแน่นอนนะคะสำหรับรถที่พลอยใสรีวิวนะคะ ทุกคันเลย ลูกค้ามั่นใจได้เลย ไมล์ก็เป็นไมล์เดิมๆ ไมล์แท้ 100%นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้า Toyota Altis 1.6G ปี 2014 กันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์200,000 200,000 ปี 10 ปี 14 200,000 ถือว่าน้อยนะคะลูกค้า โอเคกำลังดีเลยนะ สีน้ำตาลสีหายากมีคันเดียวด้วย คันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดออปชันของเจ้าอัลติสคันนี้กันไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector มีไฟเลี้ยวหลอดไส้อยู่ในโคมเดียวกัน หลอดไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว คาดด้วยโครเมียมด้านบนสวยๆเลย ถัดมากระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นแบบนี้เลย ตรงกลางสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักที่เป็นโครเมียม ป้ายทะเบียน 4กไก่ดชดา7497 กรุงเทพมหานคร ป้ายเป็นกรุงเทพให้เรียบร้อยแล้ว ด้านล่างนะคะ ตกแต่งสวยงามนะคะกันชนด้านล่างเป็นสีน้ำตาลเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ต่อมาฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยแตกงานไม่มีรอยขีดข่วนใดๆ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถของเราไม่มีการเปลี่ยนหรือเคลมมานะคะ ชุดกันชนแนบสนิทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูกันชัดๆเลย ต่อมาในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมๆเลย ของแท้จากศูนย์ตรงรุ่นนะคะ ยางเป็นขอบ 17 นะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2020 นะ ภายในซุ้มล้อก็ใหม่ๆเลยนะคะ สะอาดนะคะโช้คอัพเดิมๆ อะไหล่เดิมๆ คันนี้เป็นเครื่อง Dual VVTi นะคะ จะมีเขียนอยู่ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ตัวโครเมียมตัวนูน ต่อมากระจกข้างปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในส่วนของตัวกระจกมาให้เรียบร้อยเลย โฉบๆแบบนี้เลย มีคาดโครเมียมนะคะ รอบคันเลยนะคะ กระจกก็เป็นกระจกเดิมๆนะ ไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ด้านข้างจะประมาณนี้เลย สีน้ำตาลสวยสวยเลยลูกค้าสีน้ำตาลเข้มนะคะ ใครชอบนะคะ สีนี้มีคันเดียวนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังนะคะ ต่อกันเลย ไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอย ไฟหลอดไส้นะคะ รูปทรงของไฟก็สวยๆเลย มีสัญลักษณ์เขียนคำว่า Corolla Altis แล้วก็ตัวรุ่น 1.6G นะคะ ถัดมาโครเมียมนะคะ ตัดยาวแบบนี้เลยมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลัก ด้านล่างตกแต่งไฟทับทิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ากันชนแนบสนิททุกบานเลยนะ เดี๋ยวเปิดไปดูภายในกันต่อเลย อ่ะเรามาดูด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะคันนี้เปิดขึ้นมาภายในกว้างมากๆนะคะ ตัวเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะคะน็อตก็ยังอยู่ครบทุกจุดเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีเคลมมาแน่นอนนะคะ สีไม่มีถลอกนะคะ ลูกค้าดูกันชัดๆเลย ภายในกว้างขวางเก็บของได้เพียบเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบเดินทางนะคะ ก็สามารถเก็บกระเป๋าสะพายกระเป๋าเดินทางได้เลย เปิดขึ้นมามีชุดแม่แรงและยางอะไหล่สำรองให้เรียบร้อยนะคะ ทางมะพร้าวนะคะ ยังสวยๆเนียนๆเหมือนเดิมเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คเหมือนเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้าเรียงกันสวยๆเลยนะคะ อันนี้คือเปิดให้เห็นภายในนะคะ ใส่กระเป๋าสะพายกระเป๋าเดินทางได้ถึง3ใบใหญ่ ๆ เลยนะคะ เวลาไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ของใส่หลังรถได้เพียบเลยนะคะ ไม่ต้องง้อถุง เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อ ค่ะ มาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ เปิดมาด้านในสีดำตัดด้วยสีเบจสีครีมนะคะ สวยๆเลยลูกค้าเปิดเข้ามานี่คือหรูหรามากๆเลยนะคะ ภายนอกสีน้ำตาลเข้มเปิดออกมาภายในสวยมากนะคะ อ่ะเรามาดูในส่วนของตัวประตูกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัวประตูเนี่ยจะมีที่เก็บสัมภาระมาให้นะคะ สามารถวางขวดน้ำสิ่งของแก้วน้ำอะไรต่างๆ ได้เลย ในส่วนของที่พักแขนก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ มีที่จับนะคะ ด้ามจับมาให้นะคะ เป็นสีเทาแบบนี้เลย ตัวเปิดนะคะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สีเนื้อ แผงควบคุมแผงสวิตช์ควบคุมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้ง 4 บานจะอยู่ตรงนี้หมดเลย สามารถล็อกกระจกล็อกตัวรถได้ตรงนี้เลย มาต่อกันที่ด้านในนะคะ มีที่ปรับกระจกข้างซ้ายขวานะคะ แบบออโต้แล้วก็สามารถปรับระดับไฟได้ด้วย มาดูในส่วนของภายในกันต่อนะคะ ภายในเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ เบาะสภาพยังดีๆอยู่เลยนะคะ ภายในใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าภายนอกว่าใหม่แล้วภายในใหม่กว่านะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับโหมดได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ มีแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้ 1 จุดนะคะ ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์โลโก้โครเมียมนะคะ สวยๆเลย หน้าปัดหน้าจอแสดงผลก็ชัดเจนตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ มองไปสะอาดตานะคะ ลูกค้าเรียบๆไม่มีรอยขีดข่วนเลย ตรงกลางนะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางเลย สามารถปรับได้ทั่วถึงภายในรถเลย ชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับทุกโหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM AM สามารถใส่แผ่น CD ได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีตัวเสียบสาย USB มาให้นะคะ ระบบ Air Analog สามารถปรับได้เลยนะคะ มีโหมดให้เลือก ถัดมาตรงเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ในส่วนของฐานเกียร์ก็สะอาดสะอาดใหม่ ๆ เลยนะคะ ด้านข้างมีที่เก็บสัมภาระให้สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 ใบเลยนะคะ แก้วกาแฟวางได้ทั้งหมดเลย เบาะหนังด้านข้างคนขับนะคะ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนสะอาดใหม่นะคะ ลูกค้าไม่มีเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดไม่มีเยินนะคะ ด้านบนนะคะ จะมีไฟมาให้นะคะ ดวงไฟก็ติดทุกดวงเลยนะคะ สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ โอเค ภายในด้านหลังของตัวรถนะคะ ลูกค้ากว้างขวางนั่งสบายนะคะ นี่แบบนี้เลยเบาะไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ ทั้งด้านหลังและภายในด้านหน้าทั้งคันนะคะ บอกเลยคันนี้คือครบจบมากๆ มีสายรัดเข็มขัดนิรภัยมาให้พร้อมเลยนะคะ กว้างๆเลยนะคะ นั่งกันได้สบายๆเลยนะคะ ใครอาจจะคิดว่ารถนะคะ รถเล็กต้องเล็กนะคะ ไม่ใช่ภายในนะคะ ลูกค้ากว้างขวางสบายเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ใครที่ไม่ชอบรถคันใหญ่มากเกินไปชอบแบบนี้กำลังดีนะคะ ก็แนะนำเป็นเจ้า Vios คันนี้เลยละกัน ค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใครที่ถูกใจนะคะจะราคาของค่าตัวของน้องคันนี้นะคะ อยู่ที่ 389,000 บาททำมือไม่ถูกเลย 389,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาออกรถนะคะเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ออกรถ 0%สำหรับพนักงานบริษัทค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ ออกได้หมดเลยเพียงแค่มีหลักฐานแสดงรายได้ชัดเจน และอย่าลืมนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ ออกวันนี้ยังไงก็คุ้มนะคะ ใครที่สนใจโทรเข้ามาหาพลอยใสที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ใครโทรมาก่อนคนนั้นได้ก่อนแน่นอนนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ ตอนนี้รถเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พลอยใสด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ